สวัสดีครับ ในยุคที่โลกออนไลน์เนี่ย โอ้โห เต็มไปด้วยความคิดเห็นมหาศาลเลยนะครับ ไม่ว่าจะโพสต์ในโซเชียลมีเดีย รีวิวสินค้าหรือคอมเมนต์ต่างๆ เคยสงสัยกันไหมครับว่า แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย คนเขารู้สึกยังไงกันแน่จากข้อความพวกนั้น วันนี้เราจะมาหาคำตอบเรื่องนี้กันครับ ใช่เลยครับ นี่คือคำถามที่สำคัญมาก เพราะว่าเรากำลังพูดถึงข้อมูลที่เป็นเหมือนทะเลความคิดเห็นเลยนะครับ มันทั้งเยอะ ทั้งวุ่นวาย แล้วก็ดูเหมือนจะจับทิศทางอะไรไม่ได้เลย การจะไปทำความเข้าใจทั้งหมดเนี่ย โห แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับ โอเคครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ย เรามาลองดูภาพรวมของโลกออนไลน์กันก่อน ที่มันเหมือนกับมหาสมุทรของความคิดเห็นเลย ที่ทุกเสียงมันดังขึ้นมาพร้อม ๆ กันหมด จนเราแทบจะแยกไม่ออกเลยค่ะว่า อะไรเป็นอะไร คือความคิดเห็นพวกนี้มันมาจากทุกที่เลยนะครับ อย่างในโซเชียลมีเดียเนี่ยก็มีตั้ง 45%แล้วก็พวกรีวิวสินค้าอีก 30%ไหนจะบล็อกอีก 15%ฟอรัมอีก 10%ไม่ว่าจะเป็นการทวีต การโพสต์ Facebook หรือการรีวิวของของที่เราเพิ่งซื้อมา ทั้งหมดนี่แหละครับ มันรวมกันเป็นข้อมูลกองมหึมาเลย แล้วนี่แหละครับ คือความท้าทายของจริง ลองนึกภาพตามนะครับ ข้อมูลมันเยอะขนาดนี้ แล้วแต่ละอันก็ไม่ได้มีรูปแบบตายตัวด้วย การที่จะให้คนมานั่งอ่านทีละคอมเมนต์ ทีละรีวิว มันเป็นไปไม่ได้เลยครับ และนั่นก็คือจุดที่เทคโนโลยีต้องเข้ามาช่วยแล้วล่ะครับ เอาละครับ ทีนี้พอเรามีข้อมูลที่มันวุ่นวายขนาดนี้ มันก็ต้องมีเครื่องมือที่เข้ามาช่วยจัดระเบียบใช่ไหมครับ และเครื่องมือนั้นก็คือสิ่งที่เราจะคุยกันในวันนี้ การวิเคราะห์ความรู้สึก หรือที่เรียกกันว่า sentiment analysis นั่นเอง ถ้าจะอธิบายง่ายๆนะครับ sentiment analysis เนี่ย มันคือกระบวนการที่ใช้เทคโนโลยี อย่างการประมวลผลภาษาธรรมชาติหรือ NLP เพื่อเข้าไปอ่านข้อความ แล้วก็บอกให้ได้ว่าข้อความนั้นๆ มันมีโทนอารมณ์แบบไหน จะเรียกว่าเป็นเครื่องถอดรหัสดิจิทัลสำหรับอารมณ์มนุษย์ก็ได้เลยครับ คือมันทำให้คอมพิวเตอร์เข้าใจได้ว่า คนเขียนกำลังรู้สึกสุข เศร้า โกรธ หรือเฉยๆ ถึงแม้ว่าเบื้องหลังเทคโนโลยีมันจะดูซับซ้อนนะครับ แต่ว่าเป้าหมายหลักของมันเนี่ยกลับเรียบง่ายมากๆเลย ก็คือการจัดกลุ่มความคิดเห็นออกเป็นแค่ 3 หมวดหมู่หลักๆ เท่านั้นเองครับ ใช่แล้วครับ มันจะแบ่งออกมาเป็น 3 กลุ่มง่ายๆ แบบนี้เลย 1 คือเชิงบวก หรือ positive ก็อย่างเช่น โห ฉันรักโทรศัพท์เครื่องใหม่นี้ 2 ก็คือเชิงลบ หรือ negative อารมณ์แบบแบตเตอรี่นี่มันแย่มาก และสุดท้ายคือเป็นกลางหรือ neutral ก็คือข้อความที่บอกเล่าข้อเท็จจริงเฉยๆ ไม่ได้มีอารมณ์อะไรเป็นพิเศษ อย่างโทรศัพท์ถูกจัดส่งวันนี้ แค่นี้แหละครับ การแยกแยะแบบนี้แหละที่เปลี่ยนกองข้อมูลที่วุ่นวาย ให้กลายเป็นข้อมูลเชิงลึกที่เราเอาไปใช้ประโยชน์ต่อได้ ทีนี้พอจะเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับว่ามันคืออะไร คำถามต่อมาก็คือ แล้วมันทำงานยังไงล่ะ ในส่วนนี้เราจะมาแง้มดูใต้ฝากระโปรงของเทคโนโลยีนี้กันแบบง่าย ๆ เลยครับ ถ้าดูภาพรวมนะครับ กระบวนการทั้งหมดเนี่ยมีอยู่ 3 ขั้นตอนหลักๆ ด้วยกัน ขั้นแรกเลยคือการรวบรวมข้อมูล ก็คือไปดึงเอาข้อความทั้งหมดมาจากแหล่งต่างๆ ขั้นที่ 2 คือการประมวลผลด้วย NLP ซึ่งเดี๋ยวเราจะลงรายละเอียดกัน และขั้นสุดท้ายก็คือการจำแนกความรู้สึก ก็คือการสรุปผลออกมาว่าข้อความนั้นเป็นบวกลบ หรือเป็นกลางครับ ขั้นตอนที่ 2 นี่แหละครับ ที่เป็นหัวใจสำคัญเลย คือการประมวลผลภาษาธรรมชาติหรือ NLPs ซึ่งมันก็เหมือนกับการสอนให้คอมพิวเตอร์อ่านและเข้าใจภาษามนุษย์นั่นเอง มันเริ่มจาก tokenization ก็คือการตัดประโยคยาวๆ ให้กลายเป็นคำๆ จากนั้นก็ทำ part of speech tagging เพื่อให้รู้ว่าคำไหนเป็นคำนาม คำกริยาหรือคำคุณศัพท์ แล้วก็มี named entity recognition อันนี้สำคัญมาก คือการมองหาคำที่เป็นชื่อเฉพาะอย่างเช่นชื่อแบรนด์ Apple หรือชื่อผลิตภัณฑ์อย่าง iPhone กระบวนการทั้งหมดนี้แหละครับ ที่ทำให้คอมพิวเตอร์เริ่มเข้าใจโครงสร้างและความหมายของประโยคได้ โอเค เรารู้แล้วว่ามันคืออะไร ทำงานยังไง ทีนี้คำถามที่สำคัญที่สุดก็คือ แล้วไงต่อ มันสำคัญยังไงล่ะ ในส่วนนี้แหละครับ เราจะมาดูกันว่าเทคโนโลยีนี้มันมีพลังและถูกนำไปใช้งานจริงยังไงบ้าง คือสำหรับภาคธุรกิจเนี่ย โอ้โห นี่คือเครื่องมือที่ทรงพลังมาก ๆ เลยครับ เพราะมันช่วยให้เข้าใจลูกค้าได้ลึกซึ้งขึ้น อย่างแรกเลยคือ ปรับปรุงสินค้าและบริการ คือรู้เลยว่าลูกค้าชอบไม่ชอบอะไร 2 คือ ปรับแต่งแคมเปญการตลาดให้มันโดนใจกลุ่มเป้าหมายมากขึ้น 3. อันนี้สำคัญมาก ยกระดับการบริการลูกค้า คือเข้าไปแก้ปัญหาได้ทันท่วงที และสุดท้ายคือติดตามชื่อเสียงของแบรนด์ได้แบบเรียลไทม์เลยครับ รู้ได้ทันทีว่าตอนนี้คนพูดถึงแบรนด์ของเราว่ายังไงบ้าง ลองดูตัวอย่างนี้สิครับ ผิดหวังมาก สินค้าที่ได้รับมาแตกหัก และฝ่ายบริการลูกค้าก็ไม่ตอบกลับมา 3 วันแล้ว โห feedback แบบนี้ ถ้าเป็นเมื่อก่อนอาจจะถูกมองข้ามไปนะครับ แต่ด้วยเทคโนโลยีนี้ องค์กรสามารถตรวจจับข้อความเชิงลบแบบนี้ได้ทันที แล้วรีบเข้าไปจัดการ ซึ่งมันเป็นการเปลี่ยนประสบการณ์ที่แย่มากๆของลูกค้า ให้กลายเป็นโอกาสในการแก้ไข และสร้างความประทับใจกลับคืนมาได้เลย แล้วมันก็ไม่ใช่แค่เรื่องธุรกิจอย่างเดียวนะครับ ประโยชน์ของมันเนี่ยกว้างกว่านั้นเยอะ มันถูกใช้เพื่อติดตามความคิดเห็นของคนในสังคมต่อประเด็นต่างๆ หรือแม้แต่แนวโน้มทางการเมืองทำให้เราสามารถเข้าใจได้เลยว่า ณ เวลานั้นๆ เนี่ย คนส่วนใหญ่เขามีทัศนคติต่อเรื่องราวที่เกิดขึ้นยังไง ซึ่งนี่มันสำคัญมากๆเลยนะครับ เอาละครับ มาถึงตรงนี้เรามาสรุปประเด็นสำคัญสำคัญกันหน่อย ข้อแรกเลยก็คือ การวิเคราะห์ความรู้สึกหรือ sentiment analysis เนี่ย มันเปลี่ยนความคิดเห็นที่วุ่นวายบนโลกออนไลน์ ให้กลายเป็นข้อมูลเชิงลึกที่มันเป็นระเบียบ ข้อ 2 มันทำงานโดยการรวบรวมข้อความ ใช้ NLP มาทำความเข้าใจ แล้วก็จำแนกออกมาเป็นบวก ลบ หรือเป็นกลาง และข้อสุดท้ายมันช่วยให้องค์กรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจหรือภาครัฐ สามารถตัดสินใจเรื่องต่างๆ ได้เร็วขึ้น และมีข้อมูลที่ดีขึ้น โดยอิงจากความรู้สึกจริง ๆ ของผู้คนครับ และสุดท้ายนี้ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามที่น่าคิดมากๆเลยครับว่า ในวันที่เทคโนโลยีมันทรงพลังมากขึ้นเรื่อยๆ จนเข้าใจอารมณ์ของเราได้ดีกว่าที่เราเข้าใจตัวเองซะอีก เส้นแบ่งบางๆ ระหว่างการรับฟังกับการชี้นำมันจะอยู่ตรงไหนกันแน่ นี่เป็นเรื่องที่เราคงต้องจับตาดูกันต่อไปในอนาคตครับ